มีมีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามบ้างคะ
เอ่อช่วงนี้ก็กำลัง plan ปล่อยเพลงใหม่อยู่ครับผมก็น่าจะออกมาประมาณเร็วๆนี้ครับแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวถ่ายทำอ่ะซีรีส์ครับผมเรื่องการุณยฆาตครับกับทางช่องวัน
อย่างเพลงนี่คือเป็นสไตล์ไหนคะเจเจ
เอ่อก็จะเป็น ผมว่าก็น่าจะเป็นแบบออก pop-hiphop อะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปชื่อว่าเพลงเสียงสองครับก็สไตล์ก็จะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดเห็นว่าพาบริษัทไป outing มาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อ๋อใช่ครับ ก็สนุกดีครับก็อ่าล่าสุดเพิ่งพาพี่ๆที่บริษัทไปไปแบบเหมือนไปทริปไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยก็ อ่า ก็มีทั้งความสนุกแล้วก็ ความวุ่นวายต่างๆนานาครับผมเดี๋ยวคือเราเราก็มีการเก็บภาพไว้ด้วยเดี๋ยวน่าจะเอาลงทาง YouTube อ่า เค โอ ดับเบิลยู Entertainment เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะชอบกันนะมันสนุกมากตลกมาก
อันนี้แบบเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ว่าพา
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ครับพาผู้บริหารเป็นยังไงบ้างครับที่พาไปเที่ยว
อ่าเอาจริงๆก็งงงงงนิดนึงครับแต่ว่าคือพอเราไม่ได้ treat ว่าแบบ เหมือนเราเป็น เอ่อเจ้าของบริษัทอะไรขนาดนั้นมันเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็แบบพอเราไปกันเราก็จะมีการแบบเหมือนจัดทริปไปลงเรือมีเล่นเกมกันอะไรเงี้ยเพราะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีแล้วก็ทำให้แบบอ่าพี่ๆทุกคนแบบได้ใกล้ชิดได้สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
บทบาทมันค่อนข้างยากไหมเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงเป็นศิลปินแล้วเราต้องมาเปลี่ยนบทบาทในการดูแลสมาชิก
เออจริงจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับแบบเปลี่ยนบทบาทไปเลยเพราะว่าอย่างการการแสดงหรือว่าการทำเพลงเราก็ยังทำอยู่แต่ว่าเราแค่เหมือนมี มีทีมของเราขึ้นมาแล้วก็เราจะต้องบริหารทีมนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมกับเหนิงก็กำลังค่อยๆพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวต้นเหนิงเองเขาเป็นยังไงบ้างคะใน part ของการเป็นบอส
ก็ อืม ก็ก็ดุแต่ว่ามันก็เป็นด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วแบบเวลาที่เราจะคุยกันเรื่องงานหรือว่าเรื่องของบริษัทเราก็ใช้เหตุผลในการคุยกันแบบล้วนๆอะไรเงี้ย
มีปัญหาอะไรหนักๆให้เรามาแก้ไขอะไรอย่างนี้หรือยัง
อ่า จริงๆมันก็มีเข้ามาทุกวันนะครับด้วยความที่พอเราเราทำงาน ต่างๆมีการดีลข้อตกลงนู่นนั่นนี่มันก็มีปัญหาเข้ามาทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆผ่านมันไปได้อะไรเงี้ยครับผมคือผมผมก็รู้สึกว่า บางอย่างถ้าเราจะไปเร่งในการที่แบบแก้ปัญหาเลยหรือว่าหาคำตอบเลยอ่ะ มันก็ อาจจะ ไม่ work ซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
โอเคไหมเรียบร้อย
ฝากผลงาน
ครับผมเอ่อขอฝาก
ละครซีรีส์
อ่าตอนนี้นะครับ เพลงเพิ่งปล่อยไปนะครับผมชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้ว YouTube เอ่อแล้ว เอ็ม วี ก็สามารถดูได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผมแล้วก็ขอฝากเอ่อ TeaPlus ชาบาเล่อูหลงกลิ่นบราวน์ชูการ์ไว้นะครับผมอร่อยมากๆครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยครับการุณยฆาตนะครับปลายปีนี้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
Welcome to Star Society.